เด้อพี่น้องพุ่นล่ะ นี่แหละเรานั่ง เรานั่งกินเลย หลานกินขนมจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง ปอกแล้วแล้ว ปอกแล้วแล้วก็ล้างมาที่ฝานที่ฝานมันต้มจ้ะ ล้างแล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าตะนองงามๆตะนองใหญ่ๆงามๆไปต้มจ้ะ นี่จ้ะ
แต่ผู้สารจอรถเนี่ย
คนเฮาที่คนเฮาที่ฝานเฮาอย่างเฮาก็ล้างมันจ้ะ ล้างอย่างจ้ะ นองามอยู่จ้ะ น้องม่านยาม นอได้น้อยแน่จักน้อยกัน บอกแล้วแล้วได้หลายหลายจ้ะคุณน่ะ หลายเด้อพี่น้องคุณน่ะ นี่แหละเรานั่ง เรานั่งกินเลย หลานกินขนมจ้ะ ไปเลยเป็นน้องงามๆไปต้มสู่พี่น้องกินเจ้พี่น้อง มื้ออื่น มื้อแลงก็ได้กินแล้วต้มสุกแล้วจ้ะนี่ ปานแล้วแล้วก็สิไปดังไฟต้มบัด จังสิมา
เป็นหน้าสางเราไป
จังนั้นจังสิมาเฮ็ดดอกไม้ส้มต่อ
ไปดื้อเด้เป็นรอยใหญ่ ให้เต็มลงไปหน้า
คลิปนี้ไปเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ นี่แหละเรานั่ง เรานั่งกินเลย หลานกินขนมจ้ะ แลงก็ได้กินแล้วพากันมาเด้อ นั่นสิจ้ะ ฝานเสริมต้มไว้ ประเทศพี่น้องมาเยี่ยมบ้าน ต้มไว้ทาพี่น้อง มาเด้อมาเยี่ยมเด้อ สวัสดีจ้ะพี่น้อง ปอกแล้วแล้ว ปอกแล้วแล้วก็ล้างมาที่ฝานที่ฝานมันต้มจ้า ที่ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มึงได้จ้าสวัสดีจ้ามาเด้อมาเด้อ
ภาษาเราไม่ดื้ออะ
ไปสิมากับมาต้มหน่อไม้ไว้ถ่าอยู่เด้อ ต้มหน่อไม้ไว้ถ่าแล้วก็สิตำหุ่งไว้ถ่า ตัวน้อยใหญ่ๆงามๆไปต้มจ้า นี่จ้ะขอฟังนี่จ้ะ จ้าหลายอยู่คุณ หลายอยู่พี่น้องเสริม เสริมไม่ตำมะฮุ่งประเทศพี่น้องมาเยี่ยม มาเด้อมาเด้อ พากันฝ่าวมาเด้อจ้า แรงก็ได้กินแล้วพากันมาเด้อ
ก็เลยเห็นว่าเธอ
มาเด้อจ้า มากินต้มจ้าหลายอยู่พุ่น หลายอยู่พี่น้องไปฐาน อืม อืม
มันไม่
อืม สร้างแล้วแล้วหลายหลายหลายต้ม ต้มใบทาพี่ทาน้องเรียกพี่น้องมาเยี่ยมบ้านนะจ๊ะเนาะ ต้ม ต้มใบทาพี่ทาน้องเรียกพี่น้องมาเยี่ยมบ้านนะจ๊ะเนาะ ก็จะเฮ็ดน้องไม่สมจ้า เฮ็ดได้หลายอย่าง แรงก็ได้กินแล้วพากันมาเด้อ พากันมาเด้อเสียม น้ำใหม่ให้หลาย มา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  ว้า สร้างแล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าตอนน้องงามๆเนี่ย บอกแล้วแล้วหลายหลายหลายจ้าคุณน่ะ
ไปไป
ไปกินเยอะไปนั่งกินที่คุณไป
ฮัลโหลฮัลโหล
มาเด้อจ้า มากินต้มก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มึงได้จ้าสวัสดีจ้าน้องม่านยาม
ภาษามันไม่เหลือ
นอได้น้อยแน่จักน้อยกันจังสิจ้า ฝานเสริมต้มไว้ ประเทียพี่น้องมาเยี่ยมบ้าน ต้มไว้ทาพี่น้อง มาเด้อมาเยี่ยมเด้อ แรงก็ได้กินแล้วพากันมาเด้อ สร้างแล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าตอนน้องงามๆย่าหลายอยู่พุ่น หลายอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ให้สิมากับมาต้มหน่อไม้ไว้ถ่าอยู่เด้อ ต้มหน่อไม้ไว้ถ่าแล้วก็สิตำหุ้งไว้ถ่า นี่ก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มึงได้จ้าสวัสดีจ้า
ภาษามันไม่เหลือ
หุ้งก็มีอยู่หน้าบ้าน มีอยู่สองต้นพอได้ตำอยู่ตำสู้กินดอกจ้า นี่ก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มึงได้จ้าสวัสดีจ้า
ภาษามันไม่เหลือ
ฟังเลยค่ะจ้ะ น้องงามอยู่จ้ะ มาได้จ้า นี่จ้ะ เรียกเอาน้องม่านยาม นอได้น้อยแน่จักน้อยกันสร้างได้แล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าตอนนองงามๆหุงก็มีอยู่หน้าบ้าน มีอยู่สองต้นพอได้ตำอยู่ตำสู้กินดอกจ้า นี่จ้ะ
Hallo, Leute.
มาเด้อจ้า ให้กินต้มเสริม เสริมไม่ตำมะฮุงประเทศพี่น้องมาเยี่ยม มาเด้อมาเด้อ พากันฝ่าวมาเด้อจ้าสร้างได้แล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าตอนน้องงามๆสวัสดีจ้าพี่น้อง ปอกแล้วแล้ว ปอกแล้วแล้วก็ล่างมาที่ฝานที่ฝานไม่ใช่ต้มจ้า เอางามมาสิเอาฝานไม่ใช่ต้มเส้น แต่ห่อตัดมาหุ้ง แค่จะพัดก็ได้ต้มเรียบร้อยไหมอ่ะ ผัดพริกแกง จ้า
อุ้ยเจอแล้ว
เอาไป น้องม่านยาม นอนได้น้อยแน่จักน้อยกันไปเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ นี่แหละเรานั่ง เรานั่งกินเลย หลานกินขนมจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง ปอกแล้วแล้ว ปอกแล้วแล้วก็ล่างมาที่ฝานที่ฝานไม่ใช่ต้มจ้า พุ่นน่ะ ล่างแล้วจ้ะ นองามอยู่จ้ะ อืม อืม ฝานใหญ่ๆเขาที่ต้ม นี่จะนองามจ้ะ หุงก็มีอยู่หน้าบ้าน มีอยู่สองต้นพอได้ตำอยู่ตำสู้กินดอกจ้า น้องม่านยาม นอได้น้อยแน่จักน้อยกันมาเด้อมาเด้อ ไปสิมากับมาต้มหน่อไม้ไว้ถ่าอยู่เด้อ ต้มหน่อไม้ไว้ถ่าแล้วก็สิตำหุ้งไว้ถ่า ตอนน้อยใหญ่ๆงามๆไปต้มจ้า อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ
แต่ผู้ป่านจอรถเนี่ย
คนเฮาที่คนเฮาที่ฝานเฮาอย่างเฮาก็ล่างมันจ้ะ พากันมาเด้อเสียมหน่อไม้หลายๆมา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  ว้า จ้า
อุ้ยเจอแล้ว
เอาไป เอาเลยพี่น้องงามๆไว้ต้มสู่พี่น้องกินเจ้าพี่น้องด้วยจ้า นี่จ้า เรียกเอา หุ่งก็มีอยู่หน้าบ้าน มีอยู่สองต้นพอได้ตำอยู่ตำสู้กินดอกจ้า สร้างแล้วหลายหลายหลาย เรียกว่าต้นน้องงามๆไปต้ม